สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แจ่มจะมา ก่อนออกแดดเนาะพี่แจ่มก็จะมาทาน้อง SISZI นะคะ น้อง SISZI เขามาแรงนะ เขามาแรงมีหรือยังค่ะ พร้อมกันเลยนะคะพี่แจ่มจะพาไป ดูพร้อมๆกันนะ นะคะค่อยๆเกลี่ยนะคะ ก็ทาน้องนี่น้อง SISZI จะเป็น ครีมกันแดดผสมแป้งชิ้นนะคะ ไม่ต้องตบแป้งระหว่างวันนะคะ แต้มนิดเดียวนะคะ ดูนะ เนี่ยเนียน หน้าพี่แจ่มเป็นฝ้านะคะนี่ฝ้าจางๆ แต่ช่วยเนี่ยน้อง SISZI นี่ช่วยได้ค่ะ ช่วยได้เนี่ย ปกปิด คุณสมบัติพิเศษของน้องก็คือ เนียนเด้งทั้งวันนะคะ คุมมันเป็นเลิศ ก่อนออกแดดอย่าลืมทากันแดด ผสมแป้งชิ้นน้อง SISZI นะคะ เนี่ยค่ะ ทานิดเดียว เนี่ยค่ะ แตกต่างมากเลยเนาะ จากทากับไม่ทานะคะ น้องมาแรงมากนะคะ ตอนนี้ มีกันหรือยังจ๊ะ